ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์
มาแล้วลูกค้าติด
มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับเมื่อกี้โทษทีนะพี่โทษทีครับเมื่อกี้ แบตหมดแบตหมดกระทันหันเลย ยังเหลือเนื้อเงินจริงนะพี่ไม่เชื่อพี่ปิดหมดเลย
เขาถามหมึกไง
ไม้บรรทัดอยู่ตรงไหนวะพี่
ไม่มี
ช่วยแชร์ให้ผมหนะครับช่วยแชร์หน่อยครับ
เอาเอากล่องตีได้ไหม ไม่มีบรรทัดเลย
ช่วยแชร์หน่อยครับ
โทษโทษนะครับ
เฮ้ยไม่ได้นี่หว่า โอ้โห เสียงไอติมมาแล้วพี่เสียงไอติม
หมึกอีกอันนึงไม่รู้อยู่ไหนนะ แป๊บนึงให้พี่พี่เขียนแป๊บเดียวนะ
มันกะไม่ถูกอ่ะมันต้องสิบช่องอ่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ เขียนเขียนกระดาษพี่ดิลุ้นลุ้นละสามร้อยค่าส่งห้าสิบ ลุ้นละสามร้อยนะครับค่าส่งห้าสิบบาท ตอนนี้ เหลือไม่กี่เบอร์นะครับพี่เนื้อเงินอาจจะเป็นของคุณก็ได้
เขียนเลขติดแล้วมันติดแล้ว
อย่าไป
เนื้อเงินอาจจะเป็นของพี่ก็ได้นะครับทุกๆคน
ชื่อเดี๋ยว
สวัสดีครับน้องชายพยัคฆ์จิ๋วช่วยแชร์หน่อยครับพยัคฆ์จิ๋ว
ของคุยเมื่อกี้ที่
มือใหม่มือใหม่วันนี้มาใหม่ครับเดี๋ยววันหลังผมอาจจะแก้ตัว
ลืมปิด
แก้แก้แก้ตัวแบบว่าทำให้หน้าหน้าพระหรือว่าที่เขาแง้มอ่ะแต่ผมทำไม่เป็นหรอกเขาแง้มเดี๋ยวผมไปศึกษากับกล้องอยู่ที่บ้านคนเดียวแง้มแง้มอย่างเงี้ยพี่ น้องน้องช้างครับหนึ่งสองสองหนึ่งไม่ไม่มีแล้วครับน้องชาย
ชัดเจ๋วเลย
ขอบคุณครับน้องชายขอบคุณครับ
อ๋อไม่มีจริงๆหรอ
มีอันเดียว
สีน้ำเงินอะ
ขอบคุณครับคนที่เข้ามาดูขอบคุณครับผมเพิ่งหัดไลฟ์นะครับวันแรกวันแรกนะครับอาจจะ กระตุกกระตักแบบว่ามันไม่ดีอ่ะก็คือการเปิดพระหยิบพระกรีดพระอย่างเงี้ยมันยังไม่โอเคครับพี่ผมขอขอเวลาสักนิดนึงครับพี่ ขอเวลาให้ผมหน่อยนะครับพี่
พอแล้วพอแล้ว
ช่วยแชร์หน่อยครับช่วยแชร์หน่อยครับกดแชร์กดไลค์ไม่ต้องกด subscribe นะ ไม่ใช่ YouTube นะ กดแชร์กดไลค์พอนะครับ
สวัสดีค่ะพบกับเพชรมรกตทีเด็ดเก้าเก้า
นี่นะครับยังเหลือเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินยังไม่แตกสองเหรียญนะครับเนื้อเงิน อยู่ในนี้แน่นอนครับอยู่ในนี้ไม่มีโกหกครับ มันเสียชื่อเสียงผมอะครับ เพชรมรกตทีเด็ดเก้าเก้าอ่ะโอ้โหไปโกหกเขามันใช้ไม่ได้ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ที่เข้ามาดูครับ ปิดไหมครับปิดไหมครับเหรียญรุ่นสร้างบารมีร้อยปี หลวงพ่อพัด ปุญญกาโม เหรียญทรงเป็นของหลวงพ่อกวยนะครับหลังเป็นยันหนุมาน
แป๊บนึง
นี่นะครับ หลังเป็นยันหนุมานนะครับ นี่หลังยันหนุมานดูชัดๆนะครับมันไม่ชัดนะครับพี่
มาไปไหนครับพี่
นี่นะครับ และอีกพิมพ์หนึ่งนะครับเป็นยันน้ำเป็นน้ำเต้านะครับเหมือนน้ำเต้าครับ หลวงพ่อพัดนะครับหลังเป็นยันตุ๊กตาครับของหลวงพ่อกวยครับ นี่นะครับมันอาจจะไม่ชัดนะพี่แป๊บนึงผมส่องไฟกัน
อย่าลงมานะ
นี่ครับพี่ นี่นะครับ
โอเคไหม
นี่ครับนี่เนื้อเงินนะครับ
แล้วก็ต้องมากานี่อันนี้แจก
แจก
แล้วก็จะ
ปิดด่วนสองพัน
มาก็มากานี่
เอาไปเลยนะ
นี่ปิดด่วนสองพันเนื้อเงินเอาไปเลยให้เลือกเลยสองพิมพ์ นี่ ใครสนใจปิดด่วนได้เลยนะครับนี่ สองพิมพ์ปิดด่วนไปเลยครับ สองพันครับเนื้อเงินไม่ต้องไปลุ้นนะครับปิดไปเลยนะครับปิดไปเลยรีบปิดนะครับ
โทษนะ ดูดูบุหรี่ให้หน่อยดิขอดูสักที เอา
ขอบคุณครับขอบคุณครับเพื่อนกอล์ฟขอบคุณครับ
รุ่นอะไรอ่ะ
รุ่นสร้างบารมี ร้อยปีหลวงพ่อพัด
เมื่อกี้มีคนโอนมาแล้วแต่ไม่เข้าไลน์นี้เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชายทุกคนครับ ช่วยแชร์ให้ผมหน่อยครับ
แม่
มวยไม่ได้ชกอะพี่ต้องมานั่งไลฟ์พระครับเปลี่ยนอาชีพก่อน
แม่เมื่อกี้มีคนโอนมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เข้าไลน์นี้เลย
เดี๋ยวเวลามวย มวย
เก้าร้อย
มวยมวยถ้าได้ชกผมก็ต้องกลับไปซ้อมมวยแล้วก็ชกมวยครับ
ต้องเก็บ
นี่ก็คือรายได้เสริมผมครับผมศรัทธาบารมีหลวงพ่อกวยหลวงพ่อพัด
คนที่
ผมศรัทธานะครับพี่
นั่นแหละ
เนื้อเงินเท่าไหร่
อย่างแรกนะครับพี่
เนื้อเงินสองเหรียญเหรอ
เป็นเงินสองเหรียญครับพี่
เราต้องศรัทธานะครับอย่างแรก เราถึงจะไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างครับ แคล้วคลาดปลอดภัยร่ำรวยเงินทองเราต้องศรัทธาก่อนนะครับ ขอให้คนปิดเฮงรวยๆครับพี่ ช้างช้างไม่เอาเหรอช้างหนึ่งสองสองหนึ่งอ่ะ มันไม่มีนะเอาเลขอื่นได้อยู่
ใช่ปะรุ่นนี้ปะ
ใช่ใช่มีสร้างบารมี
อ้าวถูกแล้ว
ลุ้นละสามร้อยครับลุ้นละสามร้อย ค่าส่งห้าสิบบาทนะครับค่าส่งห้าสิบคุณปิดสิบลุ้นค่าส่งก็ห้าสิบบาทนะครับ
รุ่นสร้างบารมีหลวง ออกไปแล้วเลขอะไร
ไม่เพิ่มครับไม่คิดเพิ่มนะครับพี่
สองเหรียญออกแล้วโอ้ย
เราต้องไล่ดูจากตรงนี้
ใช่
เราถึงจะไปแจ้งตรงนั้นได้ว่าเลขมันออกแล้ว
แม่เมื่อกี้มีคนโอนเงินมาแล้ว
เขาจะฟ้า
หนึ่งร้อย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หนึ่งร้อยออก
ผมก็พูด
ใช่ เก้าเก้าออกเลย
ของผมนะครับพี่ผมก็ไปของผมนี่แหละ พี่หยิบให้ผมเลยครับหนึ่งลุ้นเบอร์ไหนก็ได้
เก้า เก้าแปด
อ๋อ ได้ครับได้ครับยอดอีทีครับพี่น้องน้องโอนเงินแล้วแจ้งสลิปมาให้พี่หน่อย
เก้าเก้าแปดออกแล้ว
เก้าแปดออก อืม
เก้าเจ็ด
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับวันแรกผมก็อาจจะติดขัดๆอยู่แต่การพูดมันก็ติดติดขัดๆอยู่ครับมัน
เก้าเจ็ดก็ออกแล้ว
ยังไม่ใช่ครับ
เก้า
แต่ถ้าแบบแนะนำอะไรผมไปปรับปรุงหรือว่าอะไรนะครับพี่ผมทำได้ครับเพื่อเผื่อวันหลังผมอาจจะทำให้มันดีกว่านี้
เก้าหกก็ออกแล้ว
วันนี้ก็คือผมตั้งกล้องไกลตัวแล้วก็
เก้าห้าออกแล้วพี่
หน้าพระผมมาวางข้างหน้าอย่างเงี้ยครับเวลาเปิดพระอย่างเงี้ยผมเปิดไม่เป็นเหมือนเหมือนพวกพี่ๆเขาอะที่ไลฟ์พระครับพี่
เก้าสี่
ผมก็เลยแบบ
เก้าสี่ออกแล้วพี่
วันแรกอะครับ
เก้าสาม
เก้าสาม
มีคนชื่อเต๋าอ่ะเขาโอนมาไลฟ์แรกอ่ะแต่ยังไม่เข้ามาในนี้เลย
เก้าสาม
อืมเดี๋ยวทักไปหาเขาก็ได้
เก้าสามออกไปแล้วพี่
เก้าสอง
เก้าสอง
ยังเหลือนะครับยังเหลือประมาณ เกือบหกสิบอะครับ
เก้าสองออกแล้วพี่
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับน้องขอบคุณมากครับ ผมอาจจะเป็นครั้งแรกนะครับแต่ครั้งต่อไปผม ผมก็ขอฝากเนื้อ
เก้าหนึ่งออกแล้ว
เก้าสิบ
ฝากตัวนะครับ
เก้าสิบ
ขอบคุณครับหลวงพี่ครับขอบคุณมากครับ
เก้าสิบอยู่
เก้าสิบอยู่แปดเก้า
ผมไลฟ์ครั้งแรกนะครับมันไม่เหมือนต่อยมวยเลยต่อยมวยครั้งแรกมันยังสัดซัดกันสนั่นเลยแล้วพอพอมา
แปดเก้าไปแล้ว
แปดเก้าไปแล้ว
ไลฟ์พระอย่างเงี้ยโอ้โหกดดันมากเลยครับ
แปดแปดไปแล้ว
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดมี แปดหก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับพี่ทุกๆคนครับ
แปดเจ็ดอยู่
แปดเจ็ดอยู่แปดหก
แปดหก
ใจไม่
ปักปักหมุดเลขบัญชีไว้หน่อย
ปักหมุดเลขบัญชี
แปดเลขบัญชี
ปักหมุด
ราคาลุ้น
ต้องต้องเอาเครื่องเครื่องนี้เลย
อ่ะ แป๊บนึงครับโทษทีครับพี่โทษทีครับโทษทีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับแป๊บนึงนะครับพี่ผมลืมปักหมุด
มา
มันช้าพี่มันช้าช้าแต่ชัวร์แต่แบบผมว่าจะแบบลนๆอ่ะวันแรกอ่ะมันเข้าใจไหมความตื่นเต้นอ่ะพี่ครั้งแรกอ่ะมันก็เหมือนต่อยมวยครั้งแรกอ่ะโอ้โหมันตื่นเต้นมากเลยพี่
เข้ามา
แต่ครั้งต่อไปผมจะปรับปรุงให้มันดีกว่าเดิมครับพี่
เรียบร้อย
ผม
หก
เบอร์
หกหกไปแล้ว
ฝากเนื้อฝากตัวกับ พี่
หก
วงการพระด้วยนะครับผมเพชรมรกตทีเด็ดเก้าเก้าครับ
หกไปแล้ว
หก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 
ยังเหลือนะครับเนื้อเงินสองเหรียญนะครับ
หกไปแล้ว
เจ็ดอยู่แปด
ก๊อฟเขาบอกให้ปักหมุดไว้เลขบัญชีอ่ะ
เก้า
เนื้อเงินสองเหรียญนะครับยังไม่แตกนะครับพี่แป๊บนึงนะครับพี่เดี๋ยวผมปักหมุดเลขบัญชีให้ครับแป๊บนึงครับ
บิวเชื่อม ไวไฟ
มา
แป๊บนึงนะครับพี่แป๊บนึงขอบคุณมากครับน้องชายที่แชร์ครับขอบคุณมากครับ
แสดงความคิดเห็น สี่ศูนย์เก้าศูนย์เก้าหกสามสอง
อืมคนละเลขดิก๊อฟ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะ โทษโทษ
อ๋อเครื่องเขาบอกเครื่อง delay มากเลย
อืมรุ่นใช้ Wi-Fi เน็ตเร็ววะ
ก็ถ้าไม่มีใคร
เน็ตก็เร็วอยู่อะพี่
ถ้าไม่
ลุ้นลุ้นละสามร้อยครับค่าส่งห้าสิบบาทครับ ปักหมุดเลขบัญชีแล้วก็
ปักหมุด
ลุ้นด้วย
ไม่ถ้าถ้าตอนนี้ถ้ายังไม่มีใครโอนเราปิดก่อนไหมแล้วเราก็ค่อยแบบ ปรับปรุงอ่ะถ้ายังไม่มีใครดูอ่ะ
อืม โอเคครับโอเคครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ
ไปดีเลย์เด็ด
ไปขอปิดไลฟ์ก่อนขอ
ดีเลย์เด็ด
ดีดีเลยใหม่ครับพี่เดี๋ยวให้เดี๋ยวปักหมุดอะไรให้มันโอเคก่อนเดี๋ยวผมมาไลฟ์ใหม่ครับพี่ขอโทษทีนะครับพี่แป๊บเดียวแป๊บเดียวพี่แป๊บเดียว ขอลงไลฟ์ก่อนแป๊บนึงครับพี่ มันไม่